กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงที่2รายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพค่ะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาควานหาเลยค่ะคุณผู้ชมคะว่าวิธีการใดนะคะที่จะช่วยเหลือคุณผู้ชมได้ในเรื่องของท้องผูกค่ะและวันนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นั่งอยู่กับดิฉันแล้วค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะน้องเป
สวัสดี้ค่ะ
น้องเป้พี่เคยได้ยินมาเยอะมากเลยขอตรงเข้าประเด็นว่าล้างพิษลำไส้
อืม
ช่วยในการถ่ายท้องเนี่ย
อืม
มันมีหลักการที่ปลอดภัยไหม
มีหลักการที่ปลอดภัยขึ้นอยู่กับวิธีการพี่มดบางคนนะเขาก็จะเอาแบบอะไรเข้าไปสวน
เออ กาแฟฉันเคยได้ยินแบบฉีดเข้าไปแล้วก็ให้นางไหลออกมาอย่างนี้
<chuckles> ค่ะเป้ก็คิดว่าอันนั้นคือมันเหมือนกับเป็นการ รบกวนระบบของร่างกาย
มันไม่ไหวมะถามหน่อย
อา ถามว่ามีงานวิจัยมาแล้วว่าอย่างนั้นมันไม่ดีไหมก็ไม่ได้มีงานวิจัยแต่ในเรื่องของการทำอะไรที่มันไม่ไปรบกวนระบบของร่างกายอะเป้ก็ยังไม่แนะ
อืม เหมือนไปผิดธรรมชาติอะถูกไหมเออค่ะ
ใช่ ก็ยังอาจจะยังไม่แนะนำ
อืมอ่ะแล้ววิธีการที่มันถูกต้องหรือวิธีการที่มันปลอดภัยนี่มันต้องเป็นยังไงคะ
นะคะ ก็ใช้อาหารในการดูแลนะคะ
กินเข้าไปเนี่ยเหรอ
ใช่นะคะอาจจะเป็นอาหารที่มีกากใยสูงถ้าใครกินอาหารที่มีกากใยสูงไม่ได้ไม่ชอบกินผักไม่ชอบกินผลไม้
เออ อืม อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีกากใยที่เป็นในรูปแบบของอาหารเสริมให้ทานอยู่เยอะแยะมากมายค่ะพี่มด
ที่เขาชอบเรียกกันว่าไฟเบอร์
ใช่
ถูกไหมคำว่าไฟเบอร์หรือกากใยอาหารถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไฟเบอร์หรือกากใยอาหารเขาทำงานยังไงน้องเป้
เขาจะเป็นลักษณะของ พืชที่มีไฟเบอร์มีกากที่มันไม่ผ่านการย่อย
อืม
ไม่ดูดซึมนะแล้วเขาจะหลงเหลือตกค้างมาอยู่ที่ลำไส้นะคะกากใยเนี้ยก็จะมากวาดล้างเอาไอตัวสารที่มันติดอยู่ตามซอกหลืบของลำไส้อะค่ะพี่มดบางทีเรากินเนื้อเข้าไปนะแล้วก็กินบางคนบริโภคแต่เนื้อ <chuckles> นะคะบริโภคแต่เนื้อสัตว์เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะไป
อืม อืม เห็นภาพเออค่ะ
พวกเนื้อสัตว์พวกนี้ไปติดค้างอยู่ที่ตรงซอกหลืบของลำไส้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับ
อืม
หมักหมมนานๆเข้าทำให้ตรงบริเวณนั้นเนี่ยเกิดการย่อยไม่ดีเกิดเป็นมะเร็งลำไส้ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยกากใยพวกนี้แหละค่ะเอาไปกวาดล้างออกมา
อืม อืม ไปกวาดล้างคือคุณผู้ชมต้องนึกภาพก่อนว่าลำไส้ของเรามันไม่ได้เรียบแบบ ไม่ใช่ท่อ PVC ที่แบบเรียบหมดเลยนะมันจะมีหยัก
ใช่ไม่ใช่ท่อประปา
มันจะมีหยักมีเลาะมีรูมีอะไรของมันเรียบร้อยมันก็จะเข้าไปติดอยู่ตามพวกนี้ถูกไหมคะ
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ต้องเอาไฟเบอร์หรือพวกกากใยเนี่ยเอาไปกวาดล้างออกมา
คราวนี้ไอ้ไฟเบอร์พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันคือเอามาจากผลไม้ที่เรากินเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ผักและผลไม้ส่วนใหญ่จะมีไฟเบอร์อยู่
เขาก็เอามาสกัด
ใช่
ในวงการที่ดูแลสุขภาพกันอยู่เขาทำยังไงคะน้องเป้
ส่วนใหญ่จะใช้ พืชหรือเมล็ดพืชที่มันจะ
อืม
อย่างเช่นตัว psyllium husk อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นตัว
อืม
ที่ให้กากใยเยอะๆนะคะ ตัวกากใยพวกนี้ก็จะไม่ถูกย่อย
อืม
บางทีบาง กากใยจากพืชบางอย่าง
ค่ะ
นะคะอย่างพวกมันอย่างเงี้ยก็จะเป็นพืชเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีกากใยที่ถูกย่อย
ค่ะ ถูกย่อยอา
แล้วก็ดูดซึมมาเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาจากผักและผลไม้หรือว่ามาจากพวกเมล็ดธัญพืชอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีลักษณะที่ไม่ถูกย่อย
ค่ะ ไม่ถูกย่อยเลือกที่ไม่ถูกย่อยแล้วเขาก็มาสกัดกันส่วนใหญ่เขาเป็นเม็ดเป็นผง หรือเขากินกันยังไง
ส่วนใหญ่ก็จะกินในลักษณะที่ทำให้กินง่ายหน่อยก็อาจจะทำให้เป็นผง
อืม อืม
พอเข้าไปก็จะพองแล้วก็สามารถ ผ่านไปถึงลำไส้ได้
อืมไม่งั้นมันมีงานวิจัยรองรับไหมน้องเป้ไอ้พวกไฟเบอร์พวกนี้
โอ้มีเยอะแยะมากมายนะคะโดยเฉพาะ psyllium husk ไอตัวเขาจะเป็นเหมือนเมล็ดนะคะแต่ว่าเขาบดเป็นผงมาให้พอเข้าไปพองตัวในท้องอย่างเงี้ยค่ะก็จะผ่านไปที่ลำไส้พอผ่านไปปุ๊บเนี่ยนอกจากกวาดล้างลำไส้อย่างเดียวแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเพิ่มมวลให้กับอุจจาระบางคนเนี่ยขับถ่ายไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ อา อืม กินน้อยคุณเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าบางคนกินน้อยก็ไม่ค่อยถ่าย
บางที ใช่ ค่ะก็ไม่มีไฟเบอร์ไปไงนะคะทีนี้เขาก็จะไปเพิ่มไฟเบอร์ให้ก็ทำให้เหมือนมีอุจจาระมีมวลของอุจจาระเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้ถ่ายได้ดีขึ้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา
ค่ะ
การรับประทานไฟเบอร์เป็นประจำเนี่ยช่วยให้สุขภาพของเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างน้องเป้
เยอะแยะเลยค่ะ ระบบย่อยอาหารระบบการดูดซึมอาหารดีขึ้น
ค่ะ
นะคะไฟเบอร์ยังทำหน้าที่ในการขัดขวางการดูดซึมพวกน้ำตาลพวกไขมันบางตัวได้ด้วย
กินแล้วผอมด้วยเหรอ
นะคะ ใช่
เออดี
<laughs> นะคะ บางทีอันดับแรกเลยพอลงไปที่กระเพาะพองตัวกินข้าวน้อยลง
ค่ะ เออจริงค่ะ
นะคะ พอไปอยู่ที่ลำไส้ขัดขวางการดูดซึมน้ำตาลหรือไขมันส่วนเกินนะคะก็ช่วยในเรื่องของรูปร่างนะคะไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ก็จะช่วยในการขับถ่ายเอาสารพิษต่างๆออกไปได้ดีขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ อื ม
พอบางคนไม่ถ่ายมากๆก็จะมีอาการคือสารพิษสะสมในร่างกายจะมีความหม่นหมอง
ใช่เวียนหัวอะไรอย่างงี้บางคนเป็นนะปวดหัวอะไรอย่างงี้นะเป็นอืม
นะคะ ใช่ ค่ะพอได้ไฟเบอร์เข้าไปก็จะสดใสขึ้น
ค่ะ
อีกพวกหนึ่งพี่มด คนที่ไม่ถ่ายเยอะๆจะเป็นริดสีดวง
อันนี้ช่วยได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ช่วยบรรเทาอาการริดสีดวงได้ทำให้อุจจาระนุ่มขึ้นขับถ่ายได้เป็นปกติมากขึ้นอาการริดสีดวงก็บรรเทาลง
อา ค่ะ ค่ะไอ้พวกไฟเบอร์นี่มันกินได้ทุกวันถูกไหมน้องเป้หรือว่ามันมีข้อห้ามไหมอะเช่นน้องเป้บอกว่ามันไปช่วยขัดขวางการดูดซึมน้ำตาลหรือไขมันส่วนเกินถ้าอย่างงั้นเนี่ยถ้าพี่จะกินยาหรือกินอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปขัดขวางหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ การขัดขวางของเขาเนี่ยก็คือขัดขวางไม่เยอะนะคะโดยที่สมมุติถ้าเกิดกลัวว่าจะไปรบกวนการดูดซึมของยาก็ทานห่างจากยาสัก2ชั่วโมง
ค่ะ อืม
นะคะ ถ้าในเรื่องของ ข้อห้ามว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะ
จะเป็นอะไรไหมจะ
มีอุจจาระอยู่ในลำไส้เราเยอะเกินไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ท้องผูกไหมเราก็ต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะคะเพราะว่าการที่เขาพองตัวเขาก็ต้องใช้น้ำนะแล้วก็ดื่มน้ำตามเข้าไปกินไฟเบอร์ไปปุ๊บก็ดื่มน้ำตามสัก
เออ อืม อืม อืม
1-2 แก้ว
อืม
นะคะเขาก็จะได้พองตัวเต็มที่แล้วก็อ่อนนุ่มเต็มที่
อื
นะคะ
มอย่างนี้นี่เองเรียกได้ว่าทานได้ทุกวันถูกไหมถ้าเกิดพูดอย่างนี้
ทานได้ทุกวันเรียกว่าจำเป็นทุกวันเลยด้วยซ้ำ
อืม น้องเป้คราวเนี้ยเราก็กลัวนะว่าถ้าเกิดเรากินทุกวันปุ๊บมันเกิดความเคยชินไหมลำไส้ฉันจะไม่ทำงานหรือเปล่า
ความจริงเนี่ยลำไส้การ มันเป้เคยได้ยินคำหนึ่งว่าลำไส้มันชินชานะคะอันนี้เกิดจากการที่พวกทานพวกยาถ่าย
เออ อ๋อ
หรือว่าทานอะไรที่เป็นพวกกระตุ้นลำไส้กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้อันนี้อาจจะมีผลทำให้ลำไส้เกิดการชินชาได้แต่
อืมอืมอืม อันนั้นคือยาถ่ายเขาจะไปกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ถูกไหม
ใช่ ใช่ลำไส้ไม่ค่อยบีบก็กระตุ้นให้เขาบีบกระตุ้นกระตุ้นไปทุกวันลำไส้ก็เลยขี้เกียจบีบ
อ่า ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นลำไส้ชินชา
อืม
นะคะก็เลยต้องเป็นสาเหตุที่ว่าคนติดยาถ่ายก็จะกินยาถ่ายทุกวันแต่ไฟเบอร์ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ไฟเบอร์เขาจะเหมือนกับทำหน้าที่ไปเพิ่มกากพอเพิ่มกากปุ๊บลำไส้ก็จะบีบตัวโดยอัตโนมัติ
ค่ะ คือลำไส้ไม่ได้ถูกกระตุ้นให้บีบตัวแบบผิดธรรมชาติถูกไหมแปลว่าถ้ากินไฟเบอร์ก็จะไม่ปวดท้องคือคนกินยาถ่ายเนี่ยมันจะปวดท้อง
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะใช่มวนท้องมันมีการบีบตัวบีบ
ถูกไหม เออมันแบบบิด
ใช่
ไฟเบอร์นี่ปกติ
ไฟเบอร์ปกติไม่มีอาการข้างเคียงอย่างนั้น
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนกินยาถ่ายแปลว่าจะต้องเคยชิน ถ้าเกิดไม่กินยาถ่ายจะไม่ถ่ายพี่เข้าใจถูกไหม
หมายความว่าถ้าแต่ก่อนกินยาถ่ายมาเยอะๆแล้วแบบโอ๊ยไฟเบอร์มันดีต่อระบบขับถ่าย
เออ มา กินไฟเบอร์ปุ๊บอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าท้องมันเคยชินกับยาถ่ายไปแล้วไง
ค่ะ ใช่ อ่ะ
ก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ก็จะเป็นอย่างนั้นบางคนที่แบบหยุดยาถ่ายทันทีแล้วก็มากินไฟเบอร์แล้วปรากฏว่า
ไม่ถ่าย
มันไม่ถ่ายเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
กลายเป็นว่ายิ่งกลัวไปอีกว่าไฟเบอร์จะพองเต็มท้องไม่ถ่ายออกมาสักที
ใช่ความจริงแล้วเป็นผลจากยาถ่าย
อ่ะแล้วทางแก้ทำยังไงอะน้องเป้
ก็ ต้องค่อยๆปรับลำไส้นะคะก็คือ
อืม
ลดปริมาณยาถ่ายลงบางทีบางครั้งเราติดยาถ่ายมาแล้วนะคะเราก็อาจจะกินยาถ่ายในปริมาณที่น้อยลงหรือว่าวันเว้นวัน
อืม อื
นะคะแล้วก็ค่อยๆให้ลำไส้เนี่ยเขากลับมาจำได้ว่าเขาต้องทำหน้าที่ในการบีบตัว
ม ขี้เกียจมานานไง
ขี้เกียจมานานนะคะใช้ยาช่วยมานานแต่ว่ายาช่วยบางทีมันก็ไม่ดีเพราะว่าพอลำไส้มันลืมการทำงานของมันเนี้ยมันก็อาจจะต้องพึ่งยาถ่ายไปตลอดชีวิต
เออ ค่ะ ค่ะอาจจะปรับแบบลดยาถ่ายเพิ่มเป็นตัวไฟเบอร์หรือเป็นผลไม้
นะคะ ใช่
ปรับค่อยๆปรับไปทานน้ำทานอะไรคือมันต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
ใช่หรือว่าทานอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นอ่อนๆอย่างเช่นน้ำลูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะช่วยในการ
ค่ะ อืม
กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ได้แต่ว่าไม่ได้แรงเท่ากับยา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ท้องผูก
ค่ะ
เป็นคนปกติเข้าห้องน้ำทุกวันตรงตามเวลาพี่สามารถเลือกไฟเบอร์ทานเพิ่มได้ไหม
ได้เลยแนะนำเลย
มันดียังไงอะ
ก็ไฟเบอร์อย่างที่บอกก็
คือมันพี่ไม่มีปัญหาไง
ค่ะก็สามารถเอาไปดูแลร่างกายได้ไฟเบอร์เนี่ยบางตัวถ้ามันตกไปถึงลำไส้
อืม ค่ะ
เคลื่อนตัวไปอยู่ที่ลำไส้ปุ๊บเขาจะมีคุณสมบัติเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ด้วย
อืม อื
ยิ่งถ้าผสมอินูลินเข้าไปผสมเบต้ากลูแคนเข้าไปก็จะเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้
ม อ๋อ ค่ะ
ลำไส้ก็จะทำงานได้ดีเป็นปกติมากขึ้น
คือมันไม่จำเป็นต้องมีไฟเบอร์อย่างเดียวถูกไหมมันสามารถมีส่วนประกอบอื่นได้
ใช่ ได้เลย
เพื่อที่จะช่วยดูแลเราได้ ทั่วไปอีก
ใช่ใช่เพื่อเป็นการดีท็อกลำไส้
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่จะพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าการทานไฟเบอร์เป็นประจำเนี่ยมันช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้
นะคะ ได้เพราะว่ามีงานวิจัยมาแล้วนะคะเพราะว่า
อืม
มะเร็งลำไส้เนี่ยมันเกิดจากการที่อย่างที่เป้บอกมีอะไรไปติดตามซอกหลืบ
ไปติดไปอุดไปตกค้างอยู่ในนั้นอืม
ใช่นะคะการได้รับไฟเบอร์ในปริมาณสูงเป็นประจำนะคะเขาก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ได้แน่นอนตอนนี้คนเป็นมะเร็งลำไส้เยอะมากเลยพี่มด
เออ ใช่ไม่พอพี่ฟังอย่างนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าอ้าวมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องท้องผูกแล้วที่จะกินไฟเบอร์ได้
ใช่
จริงๆคนทุกคนควรจะทานเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเราต้องยอมรับเลยค่ะว่าอาหารทุกวันที่เราทานอยู่เนี่ยโอ้โหแต่ละคนนะ
ค่ะ อืม <chuckles>
สรรแต่ละอย่างขึ้นมารับประทานนี่แบบสุดๆเลยทีเดียวเราตามใจปากอย่างเดียว
ใช่
นะคะ
ลืมดูแลลำไส้ไป
เพราะฉะนั้นไฟเบอร์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการดูแลสุขภาพข้างในตัวเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการส่งคำถามเข้ามานะคะสามารถส่งเข้ามาได้ทางอีเมลเลยค่ะหรือต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังติชมรายการนะคะสามารถทำได้เลยค่ะเข้ามาที่ Facebook ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาสำหรับครบเครื่องเรื่องสุขภาพแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ